สวัสดีครับในยุคนี้เครื่องบิน stealth หรือว่าเครื่องบินล่องหนเนี่ยเป็นสิ่งที่หลายประเทศนี่ต้องการกันมากนะครับเพื่อความได้เปรียบแต่ก็มีราคาแพงมากที่สำคัญนะครับวิธีการที่จะสร้างมันขึ้นมาได้นี่ก็สูงมากบางประเทศนี่ไม่สามารถที่จะทำได้ดังนั้นการอัปเกรดเครื่องบินยุค 4 เป็นยุค 4 บวกจึงเป็นทางเลือกและก็เป็นที่นิยมกันมากหรือว่าสร้างเครื่องบินยุค 4 บวกไปเลยนะครับตัวอย่างการอัปเกรดเป็นยุค 4 บวกทางสหรัฐอเมริกาก็จะมี F-16 Viper fa-18 Super Hornet บล็อกที่ 2 แล้วก็บล็อกที่ 3 นะครับทางรัสเซียก็จะมี su-30 su-34 แล้วก็ su-35 เป็นต้นส่วนการสร้างขึ้นมาใหม่ก็เช่น Eurofighter Typhoon แล้วก็ dassault Rafale นะครับในขณะที่หลายประเทศเนี่ยตั้งโครงการเครื่องบิน stealth กันไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นหรือว่าอินเดียแต่ก็ยังไม่สำเร็จหรือว่าก้าวหน้าไปมากนักแต่ก็มีอยู่โครงการหนึ่งที่น่าสนใจมากนะครับอันนี้เป็นโครงการสร้างเครื่องบินยุคที่ 4 หรือว่าเครื่องบินที่ไม่ใช่ stealth เลยนะครับแต่ว่าใช้การออกแบบสมัยใหม่ที่ทันสมัยด้วยรูปแบบและก็อุปกรณ์นะครับมันก็คือโครงการ KF-X ของเกาหลีใต้ซึ่งเป็นการร่วมลงทุนกับอินโดนีเซียนั่นเองด้วยความคาดหวังนะครับที่จะนำมาทดแทนเครื่องบินรุ่นเก่าอย่าง f-4 phantom แล้วก็ f-5 tiger ของเกาหลีใต้ โดยการพัฒนากองทัพของเกาหลีใต้นี่เป็นไปอย่างต่อเนื่องนะครับเมื่อเดือนก่อนเกาหลีใต้ประกาศแผนในปี 2564 ถึง 2568 นะครับจะมีการสร้างเรือบรรทุกเครื่องบินและอาจมีการซื้อ F-35B เข้ามาเพิ่มเติมด้วยนะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับในปี 2565 คาดว่าเกาหลีใต้จะประจำการเครื่องบินที่ผลิตในประเทศนะครับอย่าง KF-X ซึ่งคาดว่าจะมีความเร็ว 2,253 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับมีพิสัยการบินอยู่ที่ 2,896 กิโลเมตรบรรทุกได้ถึง 7,700 กิโลกรัมแน่นอนว่าเกาหลีใต้นี่จริงจังกับโครงการนี้มากนะครับโดยเกาหลีใต้ลงทุนไป 7,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกาหรือว่าประมาณ 217,000 ล้านบาทโดยเกาหลีใต้ต้องการสร้าง KF-X 120 ลำนะครับแต่ว่าโครงการนี้เนี่ยเกาหลีใต้ต้องเพิ่มงบประมาณเข้าไปอีก 10 ล้านล้านวอนหรือว่าประมาณ 264,000 ล้านบาทนะครับนี่เป็นรายงานจาก Forbes.com ทำให้งบประมาณในโครงการนี้สูงขึ้นมากทีเดียวนะครับปาเข้าไป 400,000 เกือบ 500,000 ล้านบาทแน่นอนว่าเครื่องบิน KF-X เนี่ยมีราคาแพงแน่นอนโดยคาดว่า KF-X 1 ลำเนี่ยราคาประมาณ130 ล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกานะครับหรือว่าประมาณ 4,030 ล้านบาทและแน่นอนแพงกว่าเครื่องบิน stealth อย่าง F-35 มาแบบนี้แล้วนะครับคาดว่าเกาหลีใต้เนี่ยจะมองถึงการส่งออกเพราะจะทำให้ KF-X ราคาถูกลงถ้าผลิตเป็นจำนวนมากนะครับ สำหรับโครงการเครื่องบินนะครับประสบปัญหาเหมือนกันก็คือต้นทุนเนี่ยแพงมากไม่ว่าจะเป็น Eurofighter หรือว่า Rafale นะครับคราวนี้ก็มาถึง KF-X Eurofighter แล้วก็ Rafale เนี่ยต่างก็ทำตลาดต่างประเทศเหมือนกันทั้งคู่นะครับแล้วก็ขายแพงมากเพื่อชดเชยต้นทุนเหล่านี้นี่เองและด้วยความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะครับทำให้ทั้ง Eurofighter แล้วก็ Rafale เนี่ยยังพอขายได้บ้างแต่ว่าสำหรับ KF-X แล้วนะครับยังไม่แน่ชัดว่ามีลูกค้าต่างประเทศเนี่ยสนใจไหม KF-X นะครับตอนแรกเนี่ยตั้งใจสร้างขึ้นมาเพื่อทดแทน f-4 phantom แล้วก็ f-5 tiger หวังให้เป็นเครื่องบินยุค 4 ที่มีความทันสมัยขึ้นเท่านั้นนะครับส่วนเครื่องบินหลักของเกาหลีใต้ก็จะใช้เป็น F-35 และ F-15K Slam Eagle แล้วก็ยังมี F-16 อีกนะครับไปไปมามาเนี่ยราคาของ KF-X กลับไปแพงกว่า F-35 ซะอีกนะครับอันนี้คงสร้างความกังวลนี่ไม่น้อยหลายคนบอกว่าเอาเงินไปซื้อ F-35 ดีกว่าซื้อ F-15EX ก็ได้หรือว่า F-16 Viper ก็ยังดีนะครับแต่ว่าเกาหลีใต้เนี่ยคงถอยกับโครงการนี้ไม่ได้สำหรับผู้ร่วมลงทุนอย่างอินโดนีเซียนะครับก็มีข่าวว่าค้างจ่ายเงินลงทุนกว่า 6,000 ล้านบาทไปต่อไม่ได้ไม่ไปต่อแล้วครับอันนี้กำลังเจรจากันอยู่แล้วก็มีข่าวว่าเกาหลีใต้เนี่ยตัดอินโดนีเซียออกจากโครงการแล้วล่ะครับ จากข่าวนะครับอินโดนีเซียไม่พอใจที่ราคาของโครงการนี้แพงเกินไปเลยไม่จ่ายเงินลงทุนเพิ่มนะครับเพราะอินโดมองว่าเกาหลีใต้เนี่ยไม่ทำเหมือนที่คุยกันไว้ในตอนแรกว่าจะพัฒนาอุปกรณ์ต่างๆในประเทศเองนะครับแต่ว่าเกาหลีใต้เนี่ยกลับนำเข้าอุปกรณ์จากต่างประเทศทำให้ต้นทุนในโครงการนี้สูงขึ้นนะครับสำหรับโครงการ KF-X ตั้งใจทำเป็นเครื่องบินยุค 4 โดยการออกแบบภายนอกให้ทันสมัยและใช้เครื่องยนต์ตัวเดียวกับ T-50 Golden Eagle ตัวนี้ประเทศไทยก็มีนะครับก็คือเครื่องยนต์ของ General Electric รุ่นเก่าซึ่งก็มีใช้อยู่ใน Yak 39 Gripen FS8 Hornet ถ้าเทียบกับเครื่องยนต์ของ F-16 แล้วนะครับ F-16 แรงกว่าแต่ว่า KF-X เนี่ยจะมี 2 เครื่องยนต์รวมทั้งระบบการบินระบบอาวุธจะเป็นแบบใหม่อันนี้ก็น่าสนใจไม่น้อยนะครับแต่ถ้าราคามาแบบนี้นะครับลำละ 4,030 ล้านบาทอันนี้ก็น่าคิดนะครับน่าคิดว่าไปซื้อ Super Hornet กับ F-35 ดีกว่าไหมแต่ถ้าเรามองอีกมุมนะครับถึงแม้ว่าราคาจะแพงเนี่ยแต่เป็นการเริ่มต้นนะครับเป็นการซื้ออนาคตในภายภาคหน้าเนี่ยเกาหลีใต้อาจพัฒนาเครื่องบินสมัยใหม่ด้วยตัวเองขึ้นมาได้ ความมุ่งมั่นของเกาหลีใต้นี่น่าสนใจมากนะครับหลังจากสงครามเกาหลีเกาหลีใต้พัฒนาขึ้นมาอย่างรวดเร็วโดยเฉพาะเรื่องเทคโนโลยีนะครับที่เราเห็นชัดๆก็คือรถยนต์จากรถยนต์เกาหลีหน้าตาเฉยๆแปลกๆราคาแพงด้วยนะครับแต่ว่าเกาหลีก็พยายามทำตลาดต่างประเทศประสบความสำเร็จบ้างล้มเหลวบ้างโดยเฉพาะในประเทศไทยนะครับล้มเหลวไม่เป็นท่าหลังจากนั้นเกาหลีก็ไม่เคยยอมแพ้นะครับพัฒนาตัวเองขึ้นมา โดยใช้เทคโนโลยีจากต่างประเทศ งานดีไซน์จากต่างประเทศ วิศวกรจากต่างประเทศด้วยนะครับมาสร้างแบรนด์ของตัวเอง ในขณะเดียวกันก็เรียนรู้พัฒนาตัวเองไปด้วย จนปัจจุบันนะครับรถยนต์ของเกาหลีเนี่ยพัฒนาขึ้นมาเกือบเทียบเท่ารถยนต์ของญี่ปุ่น เป็นที่นิยมในหลายประเทศด้วยนะครับและรถยนต์เกาหลีก็ติดอันดับต้นๆของโลก เราต้องยอมรับในความมุ่งมั่นในเรื่องนี้นะครับสำหรับเครื่องบิน KF-X ก็เหมือนกัน ตอนนี้อาจยังใช้เทคโนโลยีจากต่างประเทศอยู่นะครับรวมทั้งอุปกรณ์ต่างๆด้วย แต่ว่าต่อไปในอนาคตเนี่ยถ้าเกาหลีมีการเรียนรู้มากขึ้น สั่งสมเทคโนโลยี วิทยาการด้วยความมุ่งมั่นนะครับแอดมินเชื่อว่าเกาหลีใต้เนี่ยทำได้ และก็ทำได้ดีด้วยนะครับ เกาหลีใต้มีความร่วมมือกับหลายประเทศนะครับทั้งสหรัฐอเมริกาและก็อิสราเอลด้วยประเทศเล็กๆนะครับแต่ว่าแนวทางนี้ชัดเจน ความมุ่งมั่นเต็มเปี่ยม ใครจะเชื่อว่ารถถังของเกาหลีใต้จะเป็นเบอร์หนึ่งของโลก ใครจะเชื่อว่าสมาร์ทโฟนของเกาหลีจะแซงญี่ปุ่น ใครจะเชื่อว่าเคป๊อปจะครองใจคนทั่วโลก ใครจะเชื่อว่าจากประเทศยากจนยับเยินจากสงครามนะครับจะกลายเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วในเวลาไม่กี่สิบปี ทั้งหมดทั้งมวลเกิดขึ้นมาได้ด้วยคุณภาพของทรัพยากรบุคคลล้วนๆนะครับรวมทั้งการศึกษาบวกด้วยความมุ่งมั่นนะครับและที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือกิมจินั่นเอง